จะทำคุกกี้เนยสดนะคะ เป็นคุกกี้เนยสดสู้ๆนะคะ เพื่อให้กับทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสู้กับโควิด สิบเก้า นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราก็นำเนยสดนะคะ ที่เราวางไว้อุณหภูมิห้องเหมือนเดิม นำมาตีค่ะให้เขานุ่มลงนะคะ จากนั้นเราก็ทำการใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลที่ใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ จากนั้นเราก็ทำการตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน สังเกตดูนะคะ พอน้ำตาลละลายดีนะคะ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำการใส่ไข่ลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากใส่กลิ่นวานิลาก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่นะคะ เพื่อที่อยากจะให้คุกกี้ของเรามีกลิ่นเนย จากนั้นค่ะ เราก็ทำการปั่นส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันเนี่ยค่ะ จนขึ้นฟูนุ่มดีนะคะ ทำการปาดอ่างขอบนะคะ แบบนี้ อ่า แล้วก็ทำการร่อนของแห้งลงไปค่ะ จากนั้นเราก็เกลี่ยๆเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ตีสปีดเบอร์ต่ำสุดค่ะ เกลี่ยให้ทุกอย่างเข้ากันพอเริ่มเข้าที่นะคะ เขาก็จะมีความที่จะหนืดตัวขึ้นนะคะ เพราะว่ามีแป้งผสมอยู่ เนี่ยค่ะ มันจะหนืดขึ้นแบบนี้นะคะ พอเข้ากันได้ที่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เกลี่ยส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมตะล่อมเขาแบบนี้ แล้วก็นำมาแรปนะคะ อันนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ แบ่งมาอย่างละครึ่ง แล้วก็ทำการแรปพลาสติก เนี่ยค่ะ เราแรปเขานะคะ แล้วก็จะนำเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะพักแป้งเอาไว้เป็นระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ครบสองชั่วโมงนะคะ เราก็ทำการนำแป้งนะคะออกมา เนี่ยค่ะ บี้เขานะคะ ให้เขานุ่มตัวลง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปกันค่ะเราโรยแป้งนะคะ ลงไปบนพื้นนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ทำการนวดเขา แบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนค่ะ แล้วก็ใช้ไม้นะคะ กลึงแป้งให้เป็นแผ่นบางค่ะ หนาประมาณ อ่า ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งเซน เนี่ยค่ะ แล้วก็กระจายให้ทั่ว พอดีเราหาแป้งกลึงไม่เจอนะคะ ก็เลยใช้เป็นสากกระเบือไม้แล้วก็ห่อแรปนะคะ เนี่ยค่ะ เราเกลี่ยแป้งเขาให้กระจายนะคะ แล้วก็ใช้พิมพ์ค่ะ กดลงไป อันนี้เป็นพิมพ์กดนะคะ เป็นรูปสู้ๆนะคะ ชูสองนิ้ว แล้วก็กดแป้ง อ่า กดให้ขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนเต็มแผ่น ส่วนที่เราลอกออกด้านข้างนะคะ เราก็จะรวมตัวกันนะคะ ก็เอาเศษเนี่ยค่ะไปรวม แล้วก็สามารถขึ้นรูปได้อีกนะคะ คุกกี้นะคะ ชอบความเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราขึ้นรูปอยู่ส่วนไหนที่ยังไม่ใช้ เราก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆลอกเขาออกมาได้แบบนี้นะคะ วางจนเต็มถาดค่ะ แล้วก็นำเข้าอบนะคะ เราใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบเป็นระยะเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เรียบร้อยนะคะ คุกกี้เนยสดของเรานะคะ เราจะส่งแรงใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ